Ignite นะคะคือการนำเสนอ PowerPoint นะคะ 20 สไลด์ ภายในเวลา 5 นาทีเท่านั้นค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์กราบเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันนางสาวแพรวมณีขาวโพเป็นนักเรียนโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง สืบสานพัฒนาภูมิปัญญาการละเล่นของเด็กไทย คงไม่มีใครที่จะสามารถปฏิเสธได้กับการที่เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเด็กเหล่านี้ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเด็กเหล่านี้เกิดจากความสุขของเขาที่เขาได้เล่นของเล่นที่เขาชื่นชอบ และการที่เขาได้เล่นกับเพื่อนๆของเขา เด็กๆเหล่านี้ได้เล่นจนเป็นวิถีประจำวันของเขาไปแล้วค่ะ เราจึงสอดแทรกให้เขาได้เล่น กิจกรรมการละเล่นของเด็กไทยไปในตัวด้วย ซึ่งเป็นการให้เขาอนุรักษ์ไปด้วยค่ะ โดยเราจะให้เด็กๆเหล่านี้ได้เล่น จิตศึกษากับภูมิปัญญาการละเล่น คือเราจะให้เขาเล่นวันละ 15 นาทีหลังเข้าแถวเคารพธงชาติก่อนขึ้นห้องเรียน การละเล่นเหล่านี้สามารถเล่นได้หลายอย่าง และสามารถเล่นได้ทั้งในร่มและกลางแจ้ง หากว่าเรามองไปที่หน้าอาคารตรงสนามฟุตบอล เราจะเห็นน้องๆกำลังเล่นมอญซ่อนผ้าหรือว่าแมวกินปลาย่าง มองไปใต้ร่มไม้จะเห็นน้องๆกำลังเล่นหมากเก็บ ไม้หมากเก็บ เต้นยาง กระโดดเชือก เป็นต้นค่ะ และพวกเราได้จัดตั้งกลุ่มชุมนุมภูมิปัญญาไทยขึ้นมาในโรงเรียนของพวกเรา พวกเราได้ไปสัมภาษณ์จากภูมิปัญญาชาวบ้าน สัมภาษณ์จากคุณตาคุณยายที่อยู่ตามชุมชน ที่อยู่ตามหมู่บ้านของพวกเราค่ะ และพวกเราได้นำสิ่งที่พวกเราไปสัมภาษณ์จากคุณตาคุณยายมาแล้วนี้นะคะ พวกเราได้ไป ฝึกปฏิบัติกับ คนกลุ่มชุมนุมภูมิปัญญาไทยของพวกเราก่อนค่ะ แล้วพวกเราก็ได้ฝึกปฏิบัติกับน้องๆในโรงเรียนของพวกเรา ก่อนที่พวกเราจะได้ นำไปสืบทอดต่อให้กับ โรงเรียนในศูนย์เครือข่ายของเราทั้ง 16 โรงเรียนค่ะ ซึ่งกิจกรรมที่เรานำไปถ่ายทอดนี้เป็นกิจกรรมการละเล่นของเด็กไทย ซึ่งหาอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ได้ง่ายจากธรรมชาติและในท้องถิ่นของพวกเรา ไม่จำเป็นจะต้องว่าไปหาซื้อของราคาแพงๆ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการเล่นวิ่งเปรี้ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องหาอะไรยุ่งยากมากมาย เราจะเห็นน้องๆถอดเสื้อเล่นกันก็ได้ และจะยกตัวอย่างขาถกเถกซึ่งหาได้ง่ายจาก ท้องถิ่นและในหมู่บ้านของพวกเราค่ะ เด็กสมัยนี้และในสมัยก่อนหาของเล่นได้ง่ายจากธรรมชาติ ที่คุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าว วันนั้นคุณแม่อาจจะทำ ห่อหมกหรือข้าวต้ม เราก็จะได้ ของเด็กๆเพิ่มอีกหนึ่งอย่างค่ะ เราก็จะได้เล่นม้าก้านกล้วยหรือปืนก็ได้ค่ะ ซึ่งจากที่เราไปสัมภาษณ์ เด็กๆที่เราไปทำกิจกรรมนี้มานี้นะคะ เด็กๆต่างก็ให้ การสัมภาษณ์เป็นเสียงเดียวกันว่า อยากเล่นแต่ไม่มีเวทีให้เล่น พวกเราจึงตอบสนองน้องๆโดยการ จัดมหกรรมการแข่งขัน การละเล่นของเด็กไทยในระดับโรงเรียน ระดับศูนย์เครือข่าย และในระดับอำเภอค่ะ แล้วเราก็คาดหวังว่าน่าจะมีการละเล่น ระดับในระดับจังหวัดต่อไปค่ะ การละเล่นของเด็กไทยนี้ไม่จำเป็นจะต้องว่าเป็นเด็กเล่นเท่านั้น ผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นได้ เราจึงจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์สายใยรักในครอบครัวขึ้นค่ะ โดยให้ผู้ปกครองกับนักเรียนหรือบุตรหลานของท่านได้มีเวลาว่างอยู่ด้วยกันมากขึ้น ใช้เวลาว่างอยู่ร่วมกันทำให้รู้สึกครอบครัวอบอุ่น รู้สึกมีความใกล้ชิด มีความรักใคร่ในครอบครัวมากขึ้น อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าผู้ใหญ่สมัยนี้ ไม่ค่อยมีเวลาว่างให้กับบุตรหลานเท่าไหร่ ส่วนมากก็ท่านก็จะไปทำแต่งาน เราจึงทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวขึ้นค่ะ จากที่เราก็เห็นกันอยู่นะคะว่าประเทศไทยสมัยนี้ 99.9% จะนิยมใช้ของฝรั่งกฎกติกาจะใช้ของฝรั่งของนอกกันหมดแล้ว เช่นการเล่นฟุตบอล การเล่นแบบไทยๆของเราหายไปไหนกันหมดคะ ถ้าหากว่าเราจะพัฒนาการละเล่นแบบไทยๆซึ่งเป็นของไทยเราเอง ให้เป็นกีฬาประจำชาติไทยของเรา เราก็สามารถทำได้ เด็กๆอาจจะไม่รู้ตัวนะคะว่าในการเล่นนี้สมองของเด็กๆได้สามารถพัฒนาและเรียนรู้ไปในตัวด้วย สมองของน้องๆสามารถพัฒนาและเรียนรู้ไปได้ทั้งโดยทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจค่ะ นอกจากที่น้องสมองของน้องๆได้เรียนรู้และได้พัฒนาไปในตัวแล้วนะคะ น้องๆก็ยังได้ คุณธรรมหลักอิทธิบาท 4 คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาไปในตัวด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้โอกาสดิฉันได้มาถ่ายทอดสิ่งที่เป็นหัวใจของเด็กไทยอย่างพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ